ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับผมกับช่องโก๋แก่ Channel สาวอุดร
สวัสดีจ้า
สาวอุดรก็ได้เฮ็ดหยัง
จัดของจ้ะ
อันนี้เป็นนี่หยังนี่
สบายงาม
อันนี้จะเป็นพวกหมูนะครับ หมูกับไก่กับลูกชิ้นนะครับผม อันนี้จะเป็นตู้แช่แข็งนะครับ มีหยังแหน่สาวอุดรหลายอยู่บ่
มีหลายอย่าง
จะมีหมูบดนะครับผม หมูบด หมูนุ่ม สามชั้นหมักพริกไทยดำนะครับ ข้างล่างก็จะมีปลาหมึกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมึกกรอบนะครับผม
กับหมูกระทะ
เบิดแล้วบ่
เต็มตู้หมด
เต็มตู้เลยรอบนี้ เพิ่งไปเอาของมาหมู่บ้านเลยครับผม เป็นไงสาวอุดรขายของ
จ้ะ โอเคอยู่จ้ะ เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้เปิดใหม่
เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็เรื่อยๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าสาวอุดร ร้านน้อยๆครับผม จัดของเสร็จแล้วก็สาวอุดรก็นั่งรอลูกค้าครับพี่น้อง เป็นไงสาวอุดรขายดีบ่มื้อนี้
ก็พอได้อยู่จ้ะมื้อนี้ ได้มื้อละประมาณ 2-3 พันนะ 3,000
พอได้อยู่บ้านครับผม
พอได้อยู่นำลูก อัปเดตอาการลูกก็ตอนนี้ก็
เป็นไงลูกชาย
ยังบ่ฟื้นคือเก่าจ้ะ
ลูกชายยังบ่ฟื้นนะครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลจะติดเชื้อ เขาให้ยาฆ่าเชื้อประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ขายของถ่าลูกชายครับผม ร้านก็ร้านน้อยครับพี่น้อง ก็มีของสด มีไก่ มีหมูแช่แข็งนะครับ
อนาคตอาจจะมีพวกผักก็จะให้มันลงตัวจักหน่อยก่อน เคลียร์เรื่องลูกชายมันลงตัวจักหน่อยก่อน
ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ เพราะว่า
ยากลูก
ยากครับผม
<laughs> แม่ค้ายากลูก
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า